เออ เบรกดังครับ แกมีอะไรมั่งนี่บ่ เอาถ่าย ถ่ายมือหันนะนิ่งๆเลยมือเออจับเงี้ยจับไปทีละ ไปไป มาดูมุมทำเลด้วย ไหนผ้าสายขัดอยู่ไหนที่ผ้าสาย ผ้าสายเปื้อนในน้ำมันครับ นี่ไปแล้วมั้ง ออกแบบมามีสามตัวครับมีอะไร นี่ขัดยัง
ขัดแล้ว
ขัดแล้วบอก ใจนะ
ประกอบได้เลย
นี่นะ ไป เหลือตั้งเยอะเหลือเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นไรหรอก ในน็อตมันนี่วะ เอ๊ะทำไมใส่ไม่เข้าวะ นี่บอก ใส่ยังไง
ข้างนู้น
ทางนู้นบอกโอ้ แต่เรานี่ก็อยู่อย่างนี้อย่างนี้นะ โอ้ย ใส่ผิดข้างครับเมื่อกี้ เจอนิสสันบิ๊กเอ็มอ่ะใส่นี่กลับข้างไล่ลมแม่งสามชั่วโมงไม่ได้แค่ที่ถึงทุกวันนี้ สายความใส่ด้วยกันได้ตัวนี้นะแต่มันผิดไอ้ตัวนี้ มันอยู่ข้างล่างพอไปไล่ข้างล่างไล่ยังไงก็ไม่ได้ โอ้ยจำจนตายเลย เหมือนใส่เพลาขับฮอนด้าซิตี้เหมือนกันโอ้ห่างกันแค่นี้ครับ เอาข้างนู้นมาใส่ข้างนี้ใส่ลูกหมากไม่เข้า ครับเลย เจ็ดสิบเจ็ด ค่าแรง
ฮะ
ทำงานนี้คิดค่าแรงเท่าไหร่ เอาอะไรบอกบอกได้ ทำงานอย่างนี้อะไรเงินเอาจริงไม่ต้องทำอะไรเลยมองรถก็พอใจ
ค่าแรง
มองรถก็ยิ้มอย่างมีความสุขไม่ต้องจ่ายเงินเยอะ อีกสามเดือนขัดไปอีกรอบหนึ่ง หมดแต่ค่าขัดผ้าเบรกเลยไม่ต้องทำอะไรหรอก แต่รถผมไม่ดังนะผมเหยียบจึ๊บเลยเหยียบแม่งหัวทิ่มเลยเออมันกินเหยียบให้มันถึงอ่ะมันมีคราบดินอยู่เงี้ย พี่ต้องเหยียบให้มันเกาะกันอ่ะ นั่นแหละ ถ้าเอาไปเจียใหม่ก็ได้ไม่พอเดือนดังอีก ในจาน แต่ถ้ามันเป็นร่องอ่ะพอเจียนี่มันเรียบไง ไม่เสมอเนี่ยมันเป็น ตำลักควรเจียอยู่แต่เสียดายตังค์ว่ะแม่งสามร้อยไม่น่าเจียหรอก เจียแล้วก็บาง มาแล้วข้าว
ข้าวครับข้าว
ขายดีตอนเช้าอ่ะ ครับ ขายดีกว่าตอนเย็นอีก เช้าคนเต็มเลยเช้าโอ้ มันไม่ต้องคิดเยอะเนาะสามห้าบาทอ่ะโอ้ ต้องไปอะไรมากมาย อันข้าวข้าว มันกล้องเองเลยเดินช้าเดินช้าอย่าเดินเร็วหันเดินไปทางนี้เนี่ยอย่าช้าอย่าเดินเร็วเดี๋ยวกล้องอย่าโยกมือ ถ้าโยกมือภาพจะสั่น
ข้าวเลยครับข้าว
พอแล้วแค่นั้นแหละอย่าไปถ่ายเยอะเดี๋ยวก็ฟ้องเอามาคอยมา เดี๋ยวเขาหาว่าไปละเมิดสิทธิของเขาอีก ถ้าลูกค้ารู้จักเราถ่ายได้
ผมโปรโมทให้
โอ้ยอย่ามาพูดเลย
ร้านช่างจาโปรโมทให้เลย
อีกสองร้านยัง ทำยังไม่ได้ไม่เช้า ถ่ายทางนู้นเลยถ่ายเออถ่ายตรงเนี้ยยืนถ่ายไป
Czekaj mu.
อ๋อมาแล้วมาขึ้นมา มามามา
Nie, czekaj.
ช้าหันช้าอย่าหันเร็วมากช้ามานี่มานี่ ถ่ายเอา ถ่ายเฮ้ยมันมีประโยชน์ ถ่ายไป แบบนี้ผิดนะครับต้องเอาปอนมาขัดแต่อย่างนี้มันผิดไม่น่าทำ หลังเอาปอนมาใช้อย่าใช้แป๊ะ นี่เนี่ยเห็นไหมนี่เนี่ยเจอแล้วสาเหตุอย่างนี้ ขาด นี่เนี่ยยางขาด เอาสนิกมาฉีดมาไปไปก่อนไปทำพับเบรกไปเปลี่ยน
เออ
เนี่ย
Chuj.
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่กินเลยเห็นไหม เอาสนิกมาฉีดหน่อยเออเจอแล้วที่มันดัง
เจอแล้วบอก
นี่มันไม่เต็มไงเห็นไหมเบรก ไอ้นี่กินไอ้นี่กินไอ้นี่ไม่กินเลยเห็นไหมเนี่ยไม่ไม่ไม่กลมเลยกินครึ่งเดียวเองนะ
อืม
พี่ต้องเหยียบให้มันถึงอ่ะ
บอก
วันหลังก็เปลี่ยนลูกยางเนี่ย
เออเดี๋ยวมาเปลี่ยนลูกยาง
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนครับเดี๋ยวอารมณ์ดีๆค่อยมาเปลี่ยนเอา มันไม่ใช่งานเร่งด่วน
อืม
เห็นไหมมันสกปรกฉีดปะ ฉีดเลยเดี๋ยวฉีดเข้ารูเนี่ยฉีดเลยแคลแคล มาฉีดเองไงฉีดไป เนี่ยเข้ารูเนี่ยเนี่ยรูนี่เห็นไหมเอออีกรอบเลยไม่ต้องเสียดาย พอแล้ว เอาวางลงถ่ายเช็ดมือสะอาดก่อน ไม่ต้องใส่ถุงมือหรอกเช็ดมือสะอาดเหรอเช็ดกางเกงอ่ะเช็ดไป ไม่หากินง่ายว่ะโอ้ยเอา ถ่ายไว้ จับดีๆมืออย่าสั่น อันนี้แล้วได้เงินง่ายไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเออภาคตอแหลแบบคนอื่นอ่ะคนดูเยอะ ถ้าไปภาคคนเลยไม่ดูไง แต่ภาคไปคนอื่นได้คนดูเยอะ แต่รุ่นนี้ใส่งี้ได้นะอีกรุ่นหนึ่งใส่งี้ไม่เข้านะอีกรุ่นหนึ่งต้องถอดหมด มันจะใส่ไม่เข้าอีกรุ่นหนึ่ง ผักเบรกมันออกแบบมาพิราด้วยนี่พิรา แต่เขาใส่ไม่ได้
ไอ้ไอ้ยางไอ้ยางนั่นเท่าไหร่
ตัวไหน
ตัวขาดเนี่ย
นี่นะ ยางสามร้อยกว่าบาทมั้งชุดหนึ่ง
แล้วเดี๋ยว
ตัวดีหน่อยถ้าตัวไม่คือก็สองร้อยกว่าตัวดีประมาณสี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อย เลื่อยตัวดีเลย ตัวนี้ต้องเปลี่ยนงั้นมันจะเสียลูกสูบ ดินเข้าได้นะ เอ้ผมไม่ได้ ขับขึ้นลิฟต์ถอยลงไม่ได้ <laughs> โอ้ไอเราเลือกแบตทั้งหมดไดสตาร์ทเสีย
จะชาร์จเสีย
ไดสตาร์ทครับไม่ใช่แบต มันค้างอ่ะแป๊กแป๊ก ขั้วแบตต้องแน่นหน่อยนั่นขั้วแบตหลวม ขั้วแบตหลวมปั๊บเราสตาร์ทไฟไปไม่พอไงไปแบบแป๊กแป๊กมันก็เลยเรียบร้อยมันค้าง ได้สกปรกหรือ spark อะช็อตอ่ะ
อืม จะคุยกัน
โอ้สี่โอ้หลายเบอร์เลยวะ สี่
อืม
ทำได้วันละคันอ่ะพอคันที่สองมาก็ยากครับประเภทนี้ จ้างช่างมาก็หกร้อยมันคุ้มอะไร ร้อยทำไมอะไร ฮะ
<laughs>
ไม่มาถ่ายเลยยืนถ่ายร้อยไปไหน
เมื่อยเลย
โอ้ย นิ่งๆอ่ะภาพทำงานไม่กล้อง
<laughs> ท
เออถ่ายไปได้เป็นไร ใส่ไม่เข้าเลย ถ่ายเนี่ยก็ได้สี่สิบบาทนั่นน่ะถ่ายเนี่ยเออ
ำอืม
ทำไปเล่นไปแป๊บเดียวสี่สิบถ่ายไปว่าถ่ายแล้วทำภาคได้เยอะอยู่ เช็ครถเมื่อกี้เขายังเอาขนมให้หนึ่งร้อยกว่าบาทขนมกาแฟเห็นไหมป้าเอาให้เมื่อกี้ <laughs> เอาจริง ไองานผมง่ายๆเนาะแต่คนอื่นเขาก็ยาก ว่าเขาว่าเรา ไม่เข้าอ่ะทำไมวะ
อืม
เอามายืนถ่ายใกล้เลยเป็นไรเดินมาเดิน
อืม
เออถ่ายไหนก็ถ่ายแล้วแต่มึงชอบ
ยืน
เฮ้ยไปแล้วนะ ช่างนายไปแล้วเดินไปดูนะนู่นนะ เออว่าอะไรมันเสียดู มาใกล้ๆนะโทรศัพท์เดี๋ยวมาเนี่ย เดี๋ยวขันน็อตสลักบนก่อนเนี่ยใส่ยากหน่อยเนี่ยต้องค่อยขันใจเย็นนะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวใส่ตัวล่างขึ้น ต้องก็เคาะหน่อยครับมันมันค้างอยู่ฮะ เคาะนิดๆน็อตหายไปไหนตัวเมื่อกี้ เดี๋ยว นี่ไปเบี้ยว ใต้เบี้ยว เอาละ เข้าไปช้าใจเย็นใจร้อนนะเออ เข้าล็อกใส่ แต่ตัวนี้อย่าตีนะห้ามตีถ้าตัวตัวตัวล่างตีได้นะแต่ตัวนี้ห้ามตีนะ ต้องใช้อย่างเงี้ยมือขันเอา ห้ามห้ามเอานี่ตีตรงกลางนี้ ตัวนี้ตึงเลย ธรรมดาต้องต้องล็อกงี้นะต้องล็อก ต้องเอาตรงนี้จับ จับนี่แล้วก็ล็อก ตีเนี่ยล็อกเจ็ด บางคันอ่ะบางคันมันก็ได้บางคันก็ล็อกบางคันไม่ต้องล็อกล็อกเราดึง แค่ตึงมือก็ได้ ไม่ต้องล็อกอันนี้ไม่ต้องล็อกมันมีสลักอยู่ไม่ต้องล็อกมีสลัก อืม ใช้บล็อกเนี่ยสี่ ในบล็อกสี่หามา เร็วเออบล็อกสี่ตัวสั้นตัวยาวก็ได้สีขาวก็ได้มา เอาที่เชื่อมติดก็ได้สีนั้นอ่ะได้อยู่เหมือนกัน ล็อกต้องล็อกให้ตึงครับ ไอ้จานเนี่ยมีรอยหน่อยเวลาถ้าเราไม่ต้องทำอะไรเราก็เหยียบเบรกให้มันให้มันสุดเวลาขับอ่ะเหยียบให้มันถึงเลยครับ เหยียบให้มันหัวทิ่มหน่อยอ่ะมันจะอยู่ครับแค่นั้นแหละ อันนี้ก็ได้ชั่วคราวใช้ล้าง ก็ได้ชั่วคราวครับ ได้อยู่ชั่วคราว เป็นเบรกงานง่ายๆจริงงานอันนี้เหมาะกับผมนะ คือมันไม่ต้องใช้แรงเยอะ <laughs> แล้วก็นั่งทำงานเอาจริงผมเมื่อกี้ผมก็เปลี่ยนไอ้คันหลังไปเมื่อกี้ เปลี่ยนไอ้คันฮอนด้าไปเมื่อกี้ เหลืออีกคันหนึ่ง ว่าจะสนับล้อเฉยเมื่อกี้ไม่ได้ไม่คิดว่าจะเบรกหลังจะหมดในฮอนด้าเมื่อกี้ ขับไปตั้งศูนย์เสร็จแล้วตามไปติดอีก <laughs> เกือบไม่ได้ทำเมื่อเช้าฮอนด้านะ เออ ว่าจะทำแค่เพลาขับอย่างเดียว มัน มันไม่ยากอะแต่มันช้างานคนนั้น รอ
เนี่ยไอ้รถไอ้รถที่ไอ้เสียงผมที่มันดังอ่ะ
ตัวไหน
ได้ชาร์จบอก
ตัวไหน
ไอ้ที่มันดังอี
สายพานในชาร์จอะ สายพานกับ หรือไม่กับลูกปืนในชาร์จมีแค่นั้นแหละ
ผมว่าน่าจะเป็นลูกปืนอ่ะเพราะว่าผมต้องเปลี่ยนสายพานใหม่
ครับ นั่นแหละ ดังไงร่องมันไงร่อง